ผมไม่เคยเชื่อเรื่องผี จนกระทั่งวันที่ผมเข้าไปในป่านั่น ป่าต้องคำสาปที่ใครๆก็เตือนว่าอย่าเข้าไป เมื่อก่อน ป่านี้เคยเป็นสนามรบ ทหารตายกันเยอะ ว่ากันว่าวิญญาณพวกเขายังวนเวียนอยู่ ผมกับเพื่อนท้ากันว่าใครกล้าเข้าไปพิสูจน์ คืนแรกทุกอย่างเงียบสงัด น่าขนลุก ผมได้ยินเสียงกระซิบแว่วๆ เหมือนใครเรียกชื่อ พลน พลน เพื่อนผมบอกว่ามึงหูฝาดหรือเปล่า คืนที่สองเริ่มมีอะไรแปลกๆ เสียงเดิน เสียงปืนลั่นไกลๆ ทั้งที่ไม่มีใครอยู่แถวนั้น ผมเริ่มใจไม่ดี คืนที่สามเพื่อนผมหายไป ผมตามหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ จนกระทั่งผมเห็นเขายืนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ใบหน้าเละเทะเหมือนโดนระเบิด ช่วยด้วย เขาพูดเสียงแผ่วเบา ผมวิ่งหนีสุดชีวิตออกจากป่านั่นได้ ผมสาบานว่าจะไม่กลับไปอีกเลย ป่าต้องคำสาปไม่ใช่แค่เรื่องเล่า มันคือความจริง ทหารที่ตายไปยังคงต้องการใครสักคนไปอยู่เป็นเพื่อน